นี่นะครับก็ ย่างมาหาขอผัก ยายข้างบ้านนะครับ นะครับได้ ผักอีตู่ครับได้ใบกะเพราครับ นั่นก็ได้ใบมะกรูดครับ โอเคครับผม ไปกับต้นหน้าบ้านนะครับผม โอ้ดึงมาเลย หักมา ตำเครื่องอ่อมครับพี่น้อง สิคั่ว โครงไก่บ้านเนาะอีสานบ้านเฮาก็ หากินง่ายๆครับพี่น้อง คั่วโครงไก่ แกงเห็ดไข่บ้านเนาะสองเมนูกับตำบักหุ่งครับสามเมนู ก็ได้ไปเก็บไอ้ผักเก็บหยังอยู่ข้างบ้านข้างสวนนะครับ ไปหาของผู้เฒ่าแถวบ้าน ตัวนี้
สวัสดีค่ะยายไหมว่าแซ่บไปเก็บเห็ดไข่ได้เต็มกะละมังสิมาแกงฮ้อนๆสู่กินแล้วพี่น้องเด้อพุ่นน่ะใส่ใบผักติ้วแซ่บๆนี่ มากินน้ำกันยายไหมว่าแซ่บ
ผัดไก่พี่น้องคั่วไก่แบบบ้านๆ ตำเครื่องแล้วแล้วก็ลงมาผัด ผัดให้แห้งนะพี่น้อง คั่วให้แห้งแซ่บๆเผ็ดๆ
นี่บาดนี้ได้แกงอะไรบาดนี้พี่พ่อแม่พี่น้องคุณน่ะ คุณน่ะอวยสวยอยู่บาดนี้อุ้ยเห็ดไข่คุณน่ะ
ซิมซิม
ซีมบ่บาดเนี่ยซีมได้กันเด้อซีมกัน เห็ดไข่ อยาก
เห็ดไข่แม่ แม่เห็ดไข่
เห็ดไข่ค่ะอร่อยแซ่บ